สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่ช่วง Unbox กับทางเพจ J-HERO เช่นเดิมครับผม โอเคครับ วันนี้ครับผมจะมาแกะกล่องเจ้าสิ่งนี้กันนะครับผม เจ้าสิ่งนี้ครับผมมันคือแผ่นซิงเกิลที่ หก ของ BNK48 นะฮะ ซึ่งซิงเกิลนี้ครับมีชื่อว่า Beginner ครับผม ซึ่งเป็นซิงเกิลที่มาจากการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาผมโดยได้สมาชิกเซมบัสึสิบหก คนและ Other Girl อีก สิบหก คนนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าผมไล่ เรียงชื่อ แล้วค่อยๆนึกไปเนี่ย คิดว่าผมอาจอาจจะอัดคลิปเสร็จตีสองนะฮะ เอาเป็นว่าเราจะข้ามๆไปแล้วกัน ผมซื้อมาแผ่นเดียว ผมก็จะใส่กล่องเล็กอย่างนี้ครับผม โดยตัวกล่องนะฮะก็เป็นกล่องสำเร็จรูปเลย เป็นกล่องไปรษณีย์ธรรมดาได้แหละ แต่ว่าความพิเศษก็คือนี่เขาใช้ เนี่ยเขามีเทปกาวแบบลาย บี เอ็น เค โดยเฉพาะเลยอะเนี่ยแต่นี่ฮะมีสติกเกอร์พิเศษนะผม เป็นสติกเกอร์ลาย Beginner ครับผมเนี่ยเออสวยดีเอาล่ะเดี๋ยว ไปหยิบมีดมาแป๊บหนึ่งนะ ไม่มีมีดว่าใช้ตะไบเล็บแทนแล้วกัน โอเคทะแดนเอาล่ะเดี๋ยวเราแกะซองกันกระแทกก่อนดีกว่า โอเค ตัวแผ่นก็จะประมาณนี้ นี่มีมีแจ็คเก็ตให้ด้วย มีสองด้านนะผม อันนี้เป็นด้าน white side นะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นด้าน dark side นะฮะ รู้สึกเหมือนอันนี้จะเป็นข้างหลังนะ เพราะว่าเนี่ย ตัวบาร์โค้ดจะติดอยู่ด้านหลังเสมอนะฮะ เอาจริงๆอ่ะ มันทำเป็นสอง type ได้นะเว้ย เป็นแบบ type หนึ่งเป็นด้านนี้อีก type หนึ่งเป็นด้านนี้มันก็โอเคนะ พลาสติกเหนียวกว่าที่คิดไว้เยอะนะ โอเค เอาละแกะได้สักที เดี๋ยวเราเปิดแจ็คเก็ตกันดีกว่านะ อืม ถือว่าเปิดง่ายดีนะ นี่ครับผม นี่ตัวกล่องด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย มันจะมีรูปของสมาชิก บี เอ็น เค เซมบัสึสิบหก คนนะฮะ ยืนเรียงกันเลยนะฮะ นี่ผมไล่มานะ มีน้องไม้แนทเทอรีน ปู
เป้ ปัน น้ำหนึ่ง ตาหวาน วี ไข่มุก แก้ว เนย เจน เจนนิส เฌอปราง มิวสิก
โมบายแล้วก็ออนนะฮะ นี่เซมบัสึสิบหก คนนะฮะ สิบหก อันดับที่ติดเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับผม Cherprang ครับผม ซึ่งเป็นคนที่ได้รับอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ นี่มีสองด้านเลย ด้านขาวกับด้านมืดนะฮะ มาดูรายชื่อเพลงกันนะครับผม รายชื่อเพลงที่ปรากฏใน อัลบั้มนี้ฮะ นี่ก็มี Beginner แล้วก็มีเพลง Kimi no Koto ga Suki Dakara นะฮะ หรือชื่อภาษาไทยนะฮะ ก็คือก็เพราะว่าชอบเธอ ตั้งแต่แรกเจอ แต่ไม่กล้าบอก กลัวว่าเธอนั้นจะมาหลอกคนบ้านนอกอย่างฉัน และแทร็กที่สามนะก็เป็นเพลง Let You Go ครับผม Let You Go Let You Go ไม่ใช่นะ เรามาเปิดกันก่อนดีกว่าว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยวนะมีสติ๊กเกอร์ BNK48 ติดล็อกไว้อยู่นะฮะ อ่ะ แกะก่อนนะฮะ โอเค แกะออกไปแล้ว นี่ตัวหน้าแผ่นก็จะประมาณนี้ครับผม ตัวดีไซน์แผ่นถือว่าสวยมากเลยนะเนี่ย มีเป็นเงินเมทัลลิกตรงกลางแล้วก็มีด้านดำกับด้านขาว เหมือนเป็นคอนเซปต์ของมันนะฮะ ก็คือเมื่อมีด้านมืดก็ต้องมีด้านสว่าง เมื่อมีด้านสว่างก็ต้องมีด้านมืดนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเปิดดูด้านหลังนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะมี photo set เช่นเคยนะฮะ นี่ตัวปกด้านหลังก็จะมีแววตาของเซมบัสึทั้ง สิบหก คนอยู่ตรงนี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าฮะว่าตัว photo set นี้นะจะได้ใครเอ่ยโห เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้มันเป็นแผ่นกระดาษรองนะฮะ เออว่ะรู้สึกเหมือนว่า photo set ของซิงเกิลเนี่ย มันจะทนุถนอมดีหน่อย คือมี มีกระดาษหลัง มีกระดาษ มันเรียกกระดาษอะไรวะเนี่ย กระดาษเออ เออ มี มีกระดาษรองเพื่อไม่ให้ photo set เสียหายนะฮะ เอาล่ะ มาลุ้นดีกว่าฮะว่าจะได้รูปใคร พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ทะแดนผักขมนะฮะ นี่ คิคิ
รีบๆรับหน่อยสิ ง่วงนอนแล้วนะ ไม่อยากพูดมากอะ บ๊ายบาย
น้องน่ารักฮะ เป็นชุดจากเพลงคิมิโนโคโตกะซุกิดากะระนะฮะ เป็นชุดที่น่ารักมากเลย ดูรอยยิ้มพิชิตใจของน้องสิฮะ เนี่ยน้องน่ารักนะเนี่ย ผักอะไรนะ ผักขม ขมอะไร ขมปี โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวไอแผ่นกันกันดีกว่าว่ามันจะมี artwork ยังไงฮะ เริ่มจากด้านหลังสุดเลย มันมีตัวกำกับไว้ว่า C ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมี สาม ด้านแหละ ด้าน A ด้าน B ด้าน C แหละมั้ง นี่ฮะ ก็จะมีชื่อเพลงทั้ง สาม เพลงที่อยู่ในซิงเกิลนี้นะฮะ นี่ Beginner คิมิโนโคโตกะซุกิดากะระ แล้วก็ Let You Go นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของโปรดิวเซอร์เซมต่างๆที่ร้องในแต่ละเพลงนะฮะ Beginner ก็จะมีชื่อเซมสิบหก คนเลย ส่วนคิมิโนโคโตกะซุกิดากะระก็เช่นกันฮะ นี่ก็จะมีรายชื่อแต่ละคนบอกเลย แล้วก็ใครเป็น trainee ใครเป็น ยู บี ทรี ก็กำกับไปนะฮะ ส่วนเพลง Let You Go นะฮะ ก็จะเป็นเจนิสกับมิวสิกร้องสองคนเท่านั้นนะฮะ นี่ก็มีรายชื่อ staff ในส่วนต่างๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อเพลงของเพลง Let You Go นะฮะ นี่มีกำกับไว้ด้วยว่าเป็นเพลง Original Soundtrack ของชื่อเรื่อง Where We Belong นี่ก็จะมีบอกนะฮะว่าเนื้อเพลงนะฮะแต่งโดยคุณคงเดชนะฮะผู้กำกับของเรื่อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงนะฮะฉันยังอยู่ ฉันยังอยู่ตรงนี้ ผมฟังเพลงนี้แล้วนะ ก็เป็นเพลงที่เพราะนะ ฟังแล้วแบบเพลินดีเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามากางกันดีกว่า นี่ อืม นี่กาวเต็มๆก็จะเป็นเนี่ยผมเป็น member เซมสิบหกคนยืนเรียงกันอย่างนี้เลย เฮ้ย สวยนะ แล้วมันมีคำว่า Beginner ด้วยไง สุดยังวะอ๋อ โอเค ง้อสวยดีอ่ะเรามาดูอีกด้านนะผม อีกด้านนะฮะก็จะเป็นเนื้อเพลงครับผม ก็นอกจาก Where We Belong ที่ผมให้ดูแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงของ Kimi no Koto ga Suki Dakara นะฮะ ซึ่งแต่งโดยคุณประภพชมถาวรนะฮะหรือพี่ก๊อฟซูเปอร์เบเกอร์นะฮะที่แต่งเพลงโชริจิวันแรกนะฮะ ส่วน Beginner ก็แต่งโดยคุณเอ๊ะละอองฟองนะฮะ คุณพงจักรพิมพิฐานนะฮะ ในส่วนของบัตรจับมือนะฮะ มันก็จะไม่มีบัตรจับมือกระดาษแถมมากับข้างในซีดีอีกแล้วนะฮะ มันก็จะเป็นบัตรจับมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ซึ่งมันจะอยู่ในแอป BNK48 ครับ เพียงแค่เรากรอกรหัสสั่งซื้อเข้าไปในแอป บี เอ็น เค มันก็จะขึ้นบัตรจับมือให้นะฮะ อย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ นี่ นี่มันก็จะอยู่ในแอป บี เอ็น เค นะฮะ นี่มันจะอยู่นี่ฮะ My Ticket ครับผม นี่ Ticket มันก็จะขึ้นเลย BNK48 Six Single Beginner and Handshake Event นี่บัตรจับมือก็จะอยู่ข้างในนี้เลย ดีแล้วดีเนาะ นี่ฮะ มีบอกวันด้วยผมไปวันที่ ยี่สิบสอง กันยาผม ถ้าถามว่าทำไมถึงจองซักไกลขนาดนี้ เผื่อไว้ไง แบบอืมขี้เกียจไปอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับผมก็จบแล้วนะฮะสำหรับการ Unbox ซี ดี ซิงเกิลที่หก